ด่านตรงช่องช่องสงำเนี่ย มันเป็นปากเป็นท้องพี่น้องประชาชนน่ะผมว่าตรงนั้นเนี่ยคงคงไม่มีใครคิดจะไปทำอะไรนะครับ ถ้ามีพี่น้องคนทั่วโลกมาเที่ยวเขาพระวิหารเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ชาวบ้านขายปิ้งไก่ได้ตรงนั้นง่ายๆเนี่ยวันละ สามพัน สี่พัน ปิ้งอ่ะ วันละ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถติดตลอดทางอ่ะเอา ถ้าภาพอย่างนั้นมันเกิดเนี่ยติดจากการมาท่องเที่ยวผมดียินดีจะไปยืนโบกรถช่วยกับตำรวจช่วยกับพี่น้อง
นายประทีป กิรติเลขาผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว Daily News ที วี ถึงแนวโน้มการปิดด่านการค้าชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาที่อาจเกิดขึ้นหลังวันตัดสินข้อพิพาทพื้นที่ทับซ้อนปราสาทพระวิหารโดยเชื่อมั่นว่าด่านการค้าแห่งนี้จะไม่มีผลกระทบมากนักพร้อมให้ความเห็นถึงคำตัดสินของศาลโลกที่จะเกิดขึ้นว่าหลังจากนี้อีกเพียงสองปีทั้งสองประเทศจะเข้าร่วมอยู่ในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ดังนั้นจึงควรหาแนวทางบริหารพื้นที่แห่งความขัดแย้งร่วมกันเพื่อความกินดีอยู่ดีของชาวบ้านตามแนวตะเข็บชายแดน ขณะที่นายสิริพงศ์ อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษมีความกังวลต่อผลเสียที่อาจเกิดขึ้นตามแนวการค้าชายแดน โดยเฉพาะตลาดช่องสงามอำเภอภูสิงห์ หากทั้งสองประเทศเปิดฉากสู้รบกันเหมือนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะครั้งนั้นด่านช่องสงามต้องสูญเสียรายได้ไปมากกว่า สิบ เท่าจากที่เคยสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อเดือน
ปี ห้าสาม นี่เรากระทบมาก ปี ห้าสาม เรากระทบมาก เนื่องจากว่า ตอนนั้นเนี่ยเรามีมูลค่าการส่งออกเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณร้อยกว่าล้าน เกือบสองร้อยล้าน เมื่อมีการกระทบกระทั่งกันเนี่ยนะฮะ เดือนแรกเนี่ยตกลงมาเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สิบ ล้านอ่ะ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน เหลืออยู่แค่นั้นเอง จากนี้ไปเนี่ยมันก็ต้องดูนะครับว่า นโยบายของแต่ละประเทศจะเป็นอย่างไร แต่ผมเชื่อว่า ปีนี้ปี ห้าหก มันก็ใกล้ปี ห้าแปด มาก นะครับ แต่ละประเทศเนี่ยเขาน่าจะเอา เอาเรื่องของเศรษฐกิจนำ
อย่างไรก็ตามประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษก็ยังมั่นใจในความสัมพันธ์ของรัฐบาลทั้งสองประเทศว่าจะก้าวผ่านความขัดแย้งครั้งนี้ไปได้และด่านการค้าชายแดนช่องสงำจะเป็นตลาดการค้าที่สำคัญในอนาคตของชาวบ้านทั้งสองประเทศในพื้นที่รอยต่อบริเวณนี้ ส่วนบรรยากาศการค้าชายแดนตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์พบว่าเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยโดยไม่หวั่นกระแสข่าวการสู้รบของทั้งสองประเทศ แม่ค้าชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเธอทำมาค้าขายที่ด่านช่องจอมมานานหลายสิบปีจึงไม่อยากให้ทั้งสองประเทศต้องมาสู้รบกันและอยากให้มีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิม
หนูประชาชนหนูไม่รู้เรื่องอะไรแต่หนูอยากขอร้องรัฐบาลทั้งสองข้างคุยกันให้ประชาชนได้สบายใจค้าขายให้ดีเหมือนปกติทุกวันนี้นะ ไปมาอยากมีความสุขอย่างเดียว <laughs> ค่ะอยากมีความสุข ก็มาธรรมดาปกติค่ะ จ้าแต่ก็เหมือนพี่น้องกันทุกวันก็หนูมาขายของนี่สิบกว่าปีแล้วไม่มีไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยนะ
เช่นเดียวกับนางอรสานามบุตรดี ผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดบอกว่า ความเสียหายจากกรณีข้อพิพาทพื้นที่เขาพระวิหารทำให้การค้าการลงทุนหยุดชะงักทันที ซึ่งตอนนี้นางอรสางดสั่งสินค้าใหม่เข้ามาเพื่อเตรียมรับสถานการณ์
ก็จะกังวล ตอนนี้ก็ยังลังเลว่าจะสั่งของเข้าดีไม่เข้าดี จริง ๆ ถ้าถ้าเป็นช่วงนี้มันจะต้องสต็อกของใส่ปีใหม่
อะฮะ
ค่ะ ก็ต้องสต็อกแล้ว แต่ตอนนี้ยังลังเลก็ยังยังไม่ได้สต็อกอะไร เพราะว่ากลัว
แสดงว่าพี่ก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่ม
ๆก็ค่ะค่ะค่ะ
เริ่มตระหนกถึงเรื่องนี้แล้ว
ค่ะค่ะ คือยังไงก็ได้ขอให้คือเราเราก็เป็นคนค้าขาย
อืม
ทางฝั่งโน้นเขาก็ข้ามมาเพื่อค้าขายเหมือนกันเขาก็เขาก็คงจะคิดเหมือนเราอะค่ะ ก็คือยังไงก็ได้ขอให้ขอให้มันไม่ต้องรบกันอะ
อืม
ก็ก็น่าจะดีกว่า เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำมาค้าขาย ซึ่งไทยเราก็มามาซื้อของจากเขาบ้าง
อา
แล้วก็เขาก็ยังขนมาให้เรา ทั้งทั้งที่เอ่อเขาก็ยังขนของเรากลับไปก็มี
ครับ
ค่ะก็ก็ก็ไม่อยากให้เกิดเกิดเหตุการณ์แบบเที่ยวก่อนขึ้นมา
เหลืออีกเพียงไม่กี่วันจะถึงเวลาตัดสินคดีเขาพระวิหารที่คนไทยทุกคนต่างเฝ้ารอคอย ซึ่งในวันพรุ่งนี้ทีมข่าว Daily News ที วี จะนำเสนอเส้นทางการเดินทางเข้าสู่เมืองเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา เพื่อเปิดใจนักธุรกิจไทยในพื้นที่ ประเสริฐแสงประเสริฐถ่ายภาพ ภควัต โฉมศรี Daily News ที วี รายงาน